สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้เผาข้าวหลาม นี่ครับ เผาข้าวหลามครับ นี่ เข้าใกล้บ่ได้พี่น้อง ฮ้อน คลิปแรกของสองเฒ่าเฮ็ดคลิปก็เผาข้าวหลามนี่ครับ อยู่เกาหลี ไปหาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อ ในช่องสองเฒ่าเฮ็ดคลิป ก็สองสามปีแล้วล่ะครับ <coughs> มื้ออื่น บ้านเฮาก็เป็น มีงานบุญนะครับ เป็นวันพระ ทำบุญตักบาตรข้าวใหม่ ก็เลยเผาข้าวหลามไปใส่บาตรครับ ผู้ใดอยากกินก็มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวหลามนำกัน กำลังเริ่มเผาครับ เผาได้สักพัก ความร้อนก็เข้าไปข้างในแล้วพี่น้อง เริ่มข้างในเริ่มฟดแล้วครับ น้ำกะทิเริ่มไหลออกจากกระบอกข้าวหลามแล้ว แสดงว่าข้างในร้อนแล้วพี่น้อง ใช้เวลาเผาอีกโดนอยู่พี่น้อง เริ่มเดือดแล้วพี่น้อง ข้าวหลามเฮาเริ่มเดือดแล้วครับ เห็นบ่พี่น้อง น้ำกะทิในบอกข้าวหลามเดือดออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อ สุกแล้วพี่น้อง ข้าวหลามเฮาสุกแล้วครับ เดี๋ยวรอให้เย็นจั่งค่อยมาเก็บพี่น้อง พี่น้อง เก็บได้ นี่ เก็บได้ ข้าวหลามสุกแล้วครับ ยี่สิบกว่าบอกอยู่พี่น้อง บอกน้อย หอมห่วยๆอยู่พี่น้อง หอมกะทิ นี่สิเต็มถังละ บอกย้อนนี่บ่ทันสุกครับ เอาผิงไฟไว้จักหน่อย ก็บอกสัน มันอยู่ทางข้างพี่น้อง สองบอกสุดท้าย โอ้ นี่แล้วชีสองบอก เอาผิงไฟไว้จักหน่อย ขังไฟไว้จักหน่อยพี่น้อง นี่พี่น้อง ข้าวหลามเขาเผาแล้ว <coughs> สุกแล้วครับ นี่ ผู้ใดสิกินข้าวหลามมาเด้อ ไว้พบกันในคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้สวัสดีครับ มาเด้อ มาเด้อ มากินข้าวหลามนำกันเด้อ